สวัสดีครับผมตอสนะครับวันนี้นะครับตอสก็อยากจะมาทำคลิปนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามากด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับในช่อง Channel มนุษย์ครึ่งท่อนนะครับที่ ตอสได้เปิดไปประมาณนี้ก็จะ2เดือนแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามนะครับ 8,000 Subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับคน ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามนะเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ เข้ามารับชมใน คลิปต่างๆนะที่ตอสได้ทำลงไปนะครับ ก็อย่างที่ตอสได้อัดคลิปไปหลายๆคลิปนะใครที่มีแนวคิดหรือ challenge อะไรนะหรืออยากให้ตอสทำคลิปเกี่ยวกับอะไรลงในช่องนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับใน Messenger ใน Facebook ก็ได้นะครับหรือจะเป็นในช่องทางของ YouTube ก็ได้นะครับก็ รับรองว่าตอสจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนที่เป็นคอมเมนต์แบบว่าอยากให้ตอสทำคลิปอะไรนะครับ ก็จะเอาคอมเมนต์นั้นมาทำนะถ้าเกิดว่าคอมเมนต์นั้นเป็นเชิงสร้างสรรค์แล้วก็เป็น คอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไร แบบ เป็นในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับ 8,000 ซับนะครับก็ยังไงก็ฝากช่อง Channel นะครับมนุษย์ครึ่งท่อนด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามผลงานต่อไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ มีคนให้กำลังใจเยอะแยะนะฮะ ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ กำลังท้อแท้ในชีวิตนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนั้น ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้นะครับ มนุษย์ครึ่งท่อนคนนี้นะครับพร้อมจะเป็นกำลังใจกับทุกๆคนสู้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตาม Channel มนุษย์ครึ่งท่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม